วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่านผู้ชมในการดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม OBS ง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนตามผมมารับชมกันเลยดีกว่านะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเปิดGoogle Chrome ขึ้นมาก่อนสักหนึ่งแท็บนะครับ จากนั้นก็พิมพ์ในช่อง URL เข้าไปเลยนะครับว่า OBS นะครับ กด Enter ไปเลยนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์ของตัว OBS นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับ ตรงที่เราจะดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเครื่องของใครใช้ macOS นะครับ ก็มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องของคนที่ใช้ Windows นะครับ ก็ให้มากดอันแรกนะครับ ส่วนของผมเนี่ยผมใช้ Windows นะครับ ผมก็มากดอันแรก มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ อย่างผมเนี่ยใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดอยู่ แต่ว่าของใครที่ไม่มีโปรแกรมช่วยดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าให้เราเลือกว่าเราจะโหลดไว้ตรงไหน แต่ว่าปกติถ้าไม่เด้งไม่อะไรเลยนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดู มันจะอยู่ที่ My Document นะครับ แล้ว My Document ตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วมันจะอยู่ตรงที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ มาหาตรงนี้ได้นะครับ ถ้าของใครเนี่ยหาไม่เจอนะครับอ่ะในส่วนของผมเนาะ ผมก็จะเลือกว่าผมจะเก็บไว้ตรงไหน อย่างผมจะเก็บไว้หน้าจอนะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลด โอเคนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้ผมได้ตัว setup ของตัว OBS เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับมาดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราจะติดตั้งนะครับ จากนั้นก็กด next อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็รอให้ตัวโปรแกรมเนี่ย setup ลงในเครื่องของเราให้เสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จนะครับ มันจะถามว่าให้เราเปิดโปรแกรม OBS เลยไหมนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถกด finish ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงนะครับ ตัว OBS เนี่ยเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้นะครับ นี่โอเค พอขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้นะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็แค่กด cancel เดี๋ยวก่อนนะฮะ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมานะครับ ว่าให้เราอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันไหมนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็ถ้าใครมีเน็ตแรงนะครับ ก็อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันแค่นั้นนะครับเนี่ยกด update now เข้าไปนะครับ มันก็จะรอดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วมันจะขึ้นคำว่า Launch OBS นะครับ ก็คือเปิด OBS ขึ้นมานั่นเองนะครับ กด Launch OBS เข้าไปเนี่ยรอสักแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นหน้าตาของตัวโปรแกรม OBS ขึ้นมาให้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะติดตั้ง OBS เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะมาสอนท่านผู้ชมทำอะไรอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ